ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเอกับช่อง Nai A นะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงแวะมาชิมนะครับผมวันนี้เราจะมาชิมกันนี่เลยครับผมข้างหลังนะครับป้ายนะฮะ เป็นชินจูกุ and ซูชินะครับผมนี่หน้าตากอซิล่าเลยนะครับผมกำลังพ่นไฟอยู่นะครับอันนี้ผมจะมาทานชาบูนะเป็นหลักเลยพอดีว่าผมมาทำธุระนะที่ด่านช้างนะครับก็เลย มาชิมซะหน่อยนะครับผม เพราะว่าน้องที่รู้จักก็แนะนำมาให้ลองชิมที่นี่นะครับผมว่า ชาบูเด็ดไหม น้ำจิ้มเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะเพราะว่า ผมถามเจ้าของร้านที่นี่แล้วบอกว่ายังไม่มีใครมา review เลยผมเนี่ยก็เป็นคนแรกด้วยก็ จะได้รู้ละว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่ในร้าน ชินจูกุนะครับ แอนซูชินะครับผมอันนี้จะอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทางร้านนะครับก็จะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับผม ถึงสองทุ่มนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ที่นี่นะครับผม พอสองทุ่มสามทุ่มไปแล้ว ก็ร้านรวงต่างๆก็จะเริ่มปิดหมดแล้วเพราะว่าเงียบมากนะครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมมาทำธุระที่ ร้าน ของน้องนะครับ เป็นร้านนวดนะครับผม นวดเท้านวดตัวเสริมสวยอย่างเงี้ยครับผม แล้วเรา ได้มีโอกาสน้องสั่งของมาให้ก็เลยมา review ซะเลยนะครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ อ่า จะเป็นชุดสุดคุ้มนะครับเป็นสองเก้าเก้านะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นชุด ตามโต๊ะนี่เลย นะครับผมอันนี้คือชุดผักนะครับ ชุดผักนะครับสองเก้าเก้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เนื้อสันคอนะครับอยู่ในชุดเลยนะครับผมสองเก้าเก้านะแล้วก็อันนี้จะเป็น หมูสามชั้นนะครับผม หมูสามชั้นนะแล้วก็ จะมี เนื้อหมูนะครับเป็นหมักงานะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น หมูนุ่มนะครับผมนี่แหละครับคือชุดสองเก้าเก้านะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มนะก็จะเป็น นี่แหละครับจะเป็นน้ำจิ้มกวางตุ้งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็จะมีน้ำจิ้มพอนสึด้วยนะแต่ว่าอพอดีว่าน้อง ทางร้านบอกว่าน้ำจิ้มพอนสึเนี่ยลูกค้าสั่งไปเยอะมากเลยนะครับ ครับแล้วที่โต๊ะนะครับก็จะมีน้ำน้ำจิ้มโชยุด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็ add on เพิ่มถ้าอยากจะเพิ่มของนะครับผมก็ เพิ่มได้ที่ หน้าเมนูนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นชาบูนะ อ่า ก็จะเหมือนร้านชาบูทั่วไปเลยนะครับถ้าเรา กินอะไรไม่พอนะครับเราก็สามารถ add on ขึ้นมาได้เลยนะครับผม ก็ตามราคามีราคาบอกชัดเจนนะครับตามเมนูเลยนะครับแล้วก็ที่นี่อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีซูชิด้วยนะครับ เนี่ยครับจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ ชินจูกุแอนด์ซูชินะครับเป็นหน้ากอซิลล่าพ่นไฟนะครับผม แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ใส่เข้าไปในวิดีโอให้ด้วยนะครับผมอ่า แล้ว signature นะที่ ที่นี่ต้องสั่งเลยนะครับผมก็จะเป็น แป๊บนึงนะครับ จะเป็นนี่เลยครับผม ข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะครับผม ข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะคนสั่งเยอะมากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น โล แซลมอนนะครับผมใช้แบบ burn นะหรือว่าจะกินสดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ อ่า โอเคอันนี้ผมก็สั่งเป็นชุดสองเก้าเก้ามานะครับอ่าลืมบอกไปนะครับว่าสองเก้าเก้าอันนี้จะไม่รวมน้ำนะครับผม เราก็ จะสั่ง น้ำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็ สั่งได้เลยนะครับมีทั้งน้ำเปล่ามีทั้งน้ำอัดลมนะครับผมอ่า ยังไง ต้องลองมาชิมกันดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องก่อนแล้วกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งน้ำซุปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น น้ำต้มยำนะครับผมแล้วก็จะเป็น น้ำชาบูดำนะครับผม อ่า เดี๋ยว รอให้หม้อเดือดสักครู่นะครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ ครับผมอย่างแรกนะเดี๋ยวผมจะแกะผักก่อน อันนี้ไม่รู้นะสูตรใครสูตรมันนะ การกินชาบูนะครับผมจะใส่ผักก่อนนะ เพราะ ส่วนมากแล้วเนี่ยเนื้อมันจะมีความหวานของมันอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราใส่ผักเข้าไปนะมันจะ ได้ความ หวานของผักด้วยนะครับผม ก่อนทานก็ล้างมือเรียบร้อยนะครับผมผมชอบใช้มือนะ ใส่เข้าไปที่ ชาบูดำเลยครับอ่า อ่าโอเคใส่ผักประมาณนี้พอนะครับ แต่นี่ประมาณนี้ก็เกือบหมดอะ หมดตะกร้าแล้วนะ ถ้าใครไม่พอสั่งเพิ่มได้นะครับ แล้วต่อไปผมก็จะ ใส่เป็น ปรุงรสน้ำจิ้มนิดนึงนะครับผม สูตรกวางตุ้งนะอันนี้ผมจะเป็น นี่ครับ เป็นพริก พริกกับ กระเทียมนะ ปกติถ้าเขาให้มาเท่าไหร่ ร้านอื่นๆนะผมก็ใส่หมดเลยชิมแบบเปล่าๆนะแบบปรุงรสแล้วนะครับผมน้ำจิ้มนะครับก็จะมีความหวานนะ หวานนำนะครับผมแล้วก็ มี ความเปรี้ยวนิดๆนะครับ อยู่ในตัวน้ำจิ้มนะก็กลมกล่อมครับ ใส่พริกนะแล้วก็ ใส่กระเทียมเนี่ยเข้ากันเลย อันนี้กินแบบเปล่าๆนะครับ โอเค พอปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่ เป็นเนื้อหมูลงไปเลยนะครับผมนี่ครับอ่าเริ่มจากสามชั้นก่อนเลยนะ นี่ ไหนดูก่อนว่าใหญ่ไหมอ่า มีคนบอกนะครับว่าชาบูกับจุ่มก็จะแตกต่างกันนะ จุ่มเนี่ยคือ ก็จะ ส่วนมากนะ ก็จะเอาลงไปเลย แล้วรอให้มันสุกแล้วค่อยเอาขึ้นมานะครับ ส่วนชาบูถ้าเป็นชาบูแท้ๆนะ บอกว่าให้ เอาผ่านความร้อน พอสุกพอประมาณนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลย นี่แบบนี้ จิ้มน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มมีความเข้ากันนะ ดีครับ ต้องลองมาชิมกันดูนะ ไม่รู้สิ เพราะว่าลิ้นของใครของมันนะ ก็ ต้องลองชิมกันดูนะครับผม อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอจัดการส่วนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มาคุยกันอีกทีหนึ่งช่วงหน้าครับผม อ้อ สำคัญเลยเดี๋ยว ต้อง ลองชิมซุปนะครับผม ว่าเป็นยังไงมั่งนะ เดี๋ยวผมจะ ชิมที่ ซุปน้ำดำก่อนแล้วกันนะครับ กำลังร้อนๆเลยนะครับ รอสักครู่นะ โอเคเลยน้ำดำ คือ มีความนัวอยู่นะครับ ยิ่งได้ รสชาติความหวานของผักนะ ต้มกับน้ำดำแล้ว ดีเลยครับผม โอเค อันนี้น้ำดำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม เป็น ต้มยำหรือแจ่วฮ้อนนั่นเองนะครับผม คือสีมันคล้ายกันมากนะครับ ผมก็เลย คิดว่าเป็นต้มยำนะ แต่ทางร้านบอกว่าเป็นแจ่วฮ้อนนะครับผม แจ่วฮ้อนก็มีความนัวนะครับ สดไปนี่ สดชื่น โอเค
สวัสดีค่ะ ก็มาจากร้าน Zhinjuku Sushi นะคะ วันนี้ก็อยากจะขอฝากเพจร้าน Zhinjuku Sushi นะคะ ก็จะมีเมนูข้าว เมนูซูชิ ชาบู แล้วก็อื่นๆอีกหลายเมนูเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาแวะกันที่อำเภอ Dan Chang ค่ะเอ่อก็จะอยู่ที่ตัวตลาด Dan Chang นะคะ เข้ามาถึงก็จะเป็นตลาด Dan Chang ซอยหนึ่งค่ะ ร้านจะอยู่เยื้องๆกับธนาคารกรุงเทพค่ะ สังเกตง่ายๆหน้าร้านก็จะมีโคมไฟญี่ปุ่นแขวนไว้นะคะสำหรับใครที่หาไม่เจอก็สามารถโทรมาเบอร์โทรศัพท์ที่ทางร้านทิ้งไว้ให้ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อก็อยากให้ทุกคนมาลองทานชาบูที่ร้านกันนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่ารับรองว่าอิ่มคุ้มแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมากันนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มค่ะ มีบริการส่งในตลาดแล้วก็ใกล้เคียงค่ะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับก็ ผมได้จัดการ รับประทานหมดแล้วนะครับ อันนี้คือทานคนเดียวนะครับคือหิวจริงๆนะ แล้วก็ ถือว่าอร่อยเลยครับ ยังไงก็ตามมาตามกันได้นะครับที่ Dan Chang ครับยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็เบอร์โทรร้านเอาไว้ให้นะครับผมหรือถ้าใครมาไม่ถูกจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพจร้านไว้นะครับ ใต้ description นะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูเพจร้านด้วยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับจะได้มากันถูกนะครับผม ซึ่งวันนี้ Nai A นะครับ กับช่วงแวะมาชิมนะครับก็ ต้องไปก่อนแล้วนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับของ Nai A นะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ